คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของผู้ที่จากไป แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ อาจยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ตัวคุณ เห็นคุณร้องไห้ เห็นคุณทำบุญ แต่ไม่สามารถพูดได้แม้แต่คำเดียว หากประสบการณ์เฉียดตายคือสัญญาณเตือน ช่วงเวลา สี่สิบเก้า วันหลังความตาย คือบททดสอบสุดท้ายของจิตวิญญาณ ที่จะกำหนดว่าคุณจะได้ไปต่อ หรือต้องลงไปชดใช้กรรม คำถามคือ ในช่วง เจ็ด สัปดาห์นั้น จิตวิญญาณเดินทางไปที่ไหน พวกเขาสามารถรับรู้ถึงบุญที่คุณอุทิศไปให้ได้จริงหรือ และถ้าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ พวกเขาจะส่งสัญญาณมาได้อย่างไร วันนี้เราจะเปิดคัมภีร์ทางพุทธศาสนา เพื่อแกะรอยการเดินทางของจิตวิญญาณในห้วงภพภูมิที่รอคอย และค้นหาบทบาทสำคัญของคนเป็น ที่จะช่วยให้คนที่คุณรัก ได้พ้นจากความทุกข์ในระยะเวลา สี่สิบเก้า วัน ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงนี้ ในพุทธศาสนา มีคำอธิบายที่ชัดเจนและละเอียดอ่อนเกี่ยวกับช่วงเวลาหลังความตาย หลักคำสอนที่สืบทอดกันมายาวนาน ได้กล่าวถึงช่วงเวลาสำคัญที่เรียกว่า ระยะ สี่สิบเก้า วันหลังความตาย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปสู่ภพภูมิใหม่ ทันทีที่สิ้นใจ แต่มีช่วงเวลาหนึ่งที่จิตหรือวิญญาณนั้นยังคงล่องลอยอยู่ เรียกว่าสัมภเวสี หรืออยู่ในภพภูมิที่รอคอยการเกิด ลองจินตนาการตามนะครับ วิญญาณที่เพิ่งออกจากร่าง ยังคงมีความยึดติด ความรู้สึก และความทรงจำของชีวิตเก่าอยู่เต็มเปี่ยม พวกเขาอาจพยายามกลับไปยังบ้านที่คุ้นเคย แต่ไม่สามารถสื่อสารกับใครได้ นี่คือห้วงเวลาแห่งความอ้างว้างและสับสนที่สุด และหลักฐานของการวนเวียนนี้ ก็มักจะปรากฏให้คนเป็นได้รับรู้ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง เราได้รับเรื่องเล่าจากผู้ฟังมากมายที่ยืนยันว่า ในคืนแรก ๆ หลังการจากไปของคนรัก พวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอม หรือกลิ่นธูปที่คุ้นเคย ทั้งที่ไม่มีใครจุด บางคนเล่าว่าเห็นเงาตะคุ่มคุ้มแวบผ่านสายตา ในมุมที่ผู้ตายชอบอยู่ สัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อบอกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ โปรดช่วยฉันด้วย ภารกิจหลักของจิตใน สี่สิบเก้า วันนี้ คือการค้นหาที่ไปที่เหมาะสมกับกรรมที่ตนเองได้สร้างไว้ ถ้ากรรมดีมีกำลัง จิตก็จะถูกแรงเหวี่ยงไปสู่สุคติภูมิ แต่ถ้าอกุศลกรรมมีกำลังมากกว่า การถูกดึงดูดสู่ทุคติภูมิ ก็อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การเดินทางนี้จึงเต็มไปด้วยความเสี่ยง และอันตรายที่มองไม่เห็น เมื่อวิญญาณของผู้ล่วงลับอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ และกำลังรอคอยแรงสนับสนุน แล้วคนเป็นอย่างเราจะช่วยอะไรพวกเขาได้บ้าง หลักคำสอนเรื่องการอุทิศส่วนกุศลจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วง สี่สิบเก้า วันนี้ การทำบุญ การบวช การถวายทาน หรือการเจริญภาวนา ที่คนเป็นตั้งใจทำอย่างบริสุทธิ์ แล้วกรวดน้ำอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ล่วงลับ จะกลายเป็นพลังงานหรือเสบียงบุญที่สามารถส่งไปถึงพวกเขาได้จริง สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากปากของผู้ที่เคยตายแล้วฟื้นเอง ชายคนหนึ่งที่หัวใจหยุดเต้นไปสามวัน เล่าว่าในช่วงที่จิตหลุดออกจากร่างนั้น เขาได้ล่องลอยอยู่เหนือโบสถ์ที่ครอบครัวกำลังทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขา เขารู้สึกถึงความมืดมนและความเย็นเยียบ แต่มาถึงช่วงที่พระสงฆ์เริ่มสวดมนต์และครอบครัวเริ่มกรวดน้ำ เขากล่าวว่าได้เห็นแสงสีขาวบริสุทธิ์พุ่งขึ้นจากศีรษะของสมาชิกในครอบครัวที่กำลังทำบุญ แสงนั้นพุ่งตรงมาที่เขาทำให้ความเย็นเยียบหายไปชั่วขณะ นี่คือการยืนยันว่าเจตนาแห่งการอุทิศบุญนั้น สามารถส่งพลังงานข้ามภพภูมิไปถึงผู้ที่กำลังอยู่ในช่วง สี่สิบเก้า วันได้อย่างแท้จริง และเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงปาฏิหาริย์ของบุญอย่างชัดเจน ลูกสาวคนหนึ่งทำบุญครั้งใหญ่หลังการจากไปของพ่อครบ สี่สิบเก้า วัน ในคืนนั้น เธอฝันเห็นพ่อที่กำลังยิ้มแย้ม สวมชุดขาวสะอาดบอกว่า ขอบใจลูกมาก ตอนนี้พ่อสบายดีแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเธอฝันเห็นพ่ออยู่ในชุดเก่า และมีสีหน้าเศร้าหมอง บุญที่คุณทำสามารถเปลี่ยนสถานะของดวงวิญญาณได้จริง การทำบุญในช่วง สี่สิบเก้า วันจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมตามประเพณี แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักและความรับผิดชอบต่อดวงวิญญาณที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณอยู่ เป็นการเตรียมเสบียงทางใจให้พวกเขาสำหรับการเดินทางอันยาวไกลเมื่อพ้น สี่สิบเก้า วันไปแล้ว จิตจะเข้าสู่การปฏิสนธิในภพภูมิใหม่อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เทวดา หรือการชดใช้กรรมในนรกภูมิ แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่กำหนดชะตากรรมใหม่นี้ คำตอบคือ กรรมที่เป็นพลังขับเคลื่อนหลัก แต่ก็มีกำลังของจิตในขณะมีชีวิตอยู่ร่วมด้วย ถ้าชีวิตที่ผ่านมาของเราเต็มไปด้วยสติ ความดี และการปล่อยวาง จิตสุดท้ายก็จะสงบและมีพลังงานสว่าง เมื่อนั้น แม้จะมีอกุศลกรรมเก่ามาขวาง กำลังของบุญ และสติที่สั่งสมไว้ก็จะพาจิตวิญญาณไปสู่สุคติภูมิได้อย่างง่ายดาย ความตายจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านสู่ผลลัพธ์ของการกระทำที่สั่งสมมาเท่านั้น เรื่องราว สี่สิบเก้า วันหลังความตายทำให้เราเห็นว่าโลกวิญญาณมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนเพียงใด และการอุทิศส่วนกุศล คือความหวังเดียวของผู้ที่จากไป แต่เหนือสิ่งใดบุ การที่เราใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีสติ สร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง คือการเตรียมที่อยู่ที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใครใน สี่สิบเก้า วันหลังความตาย หากคุณมีประสบการณ์และเคยฝันถึงญาติผู้ล่วงลับที่มาขอส่วนบุญหรือไม่ หรือมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ และคุณมีความเชื่ออย่างไร เกี่ยวกับการเดินทางของจิตวิญญาณในช่วง สี่สิบเก้า วันนี้ คอมเมนต์หรือส่งเรื่องเล่ามาให้เราวิเคราะห์ในเชิงของกรรม และจิตสุดท้ายในตอนต่อไป เพื่อร่วมกันค้นหาคำตอบทางธรรมะไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และสร้างมรดกกรรมที่ดีงามให้กับตนเองอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ